เบิ่ง กข ยี่สิบสอง เป็นข้าวเหนียวอายุสั้นเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดได้ตลอดปี เป็นข้าวเหนียว ใส่นาปีนาปังก็ได้ อันนี้แม่ใหญ่เก่งเอามาลองมาใส่นาปีเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อันงามงามเด้พี่น้องขาแล้วเบิ่งแหน่ แต่ว่าน้ำขาดไปฝนใหญ่มาว่างหันพี่น้องเอ้ย เด้อเบิ่ง น้ำขาดไปเบิดเบิ่ง ปั่นกันแท้ล็อกไว้พี่น้องเอ้ย ขาด เพราะว่าเป็นดินทรายเด้อพี่น้องเด้อ อืมขาดไปเบิดแล้ว โอ้ยเจ้าก็สิปั่นจั่งใดล่ะพี่น้องจ้า แนวมันดินทรายเนาะมาแรงหลายจะมายามมื้อคืนฝนมายามคืนก็ เอาบ่ทันเด้อพี่น้องแล้วเบิ่งแหน่ เขียวงามงามเด้อ กข ยี่สิบสองนี่ก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ ต้นแข็งแรงเขียวดีคือหยังนี่ น่าสนใจอีกหนึ่งสายพันธุ์ กำลังงามเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแม่ใหญ่เก่งเอามาใส่โคกๆเสียดายแต่ คันแท้ขาดพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่น่ะ ยามใดน้ำเพิ่นสิมาขังอีกแล้วเบิ่งแหน่ ต้นก็แข็งแรงดีดีพี่น้องคะ พู้นไร่บักยาวหนึ่ง อันนี้ก็บ่ายสามแล้วพี่น้องแดดแก่จัดเลย ให้เบิ่งข้าว กข ยี่สิบสองเป็นข้าวเหนียวพี่น้องจ้า เป็นข้าวที่อายุ สามเดือน เบิ่งลำต้นแหน่พี่น้องน้ำเพิ่นหนีเบิดล่ะ น้ำไหลหนีเบิดแล้วค่ะพี่น้องคะ เบิ่งความสวยงามไปนำกันเด้อกข ยี่สิบสอง เพิ่งลองลองปีแรกเด้อจ้าพี่น้องคะ ต้นบ่สูงค่ะพี่น้อง ต้นบ่สูง เบิ่งไปนำกัน ติดตามไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง